ตอนที่เจ็ด ฉันจะปล่อยให้เขาตายที่นี่ไม่ได้ เอลริก ฮ่า ฮ่า ดูเหมือนพวกมันจะออกมานอกประตูไม่ได้แฮะ ฮ่า ฮ่า ฉัน ฉันรอดแล้ว เอลริก นายบ้าไปแล้วเหรอ จะจะใจเย็นๆนะ ชอน ทั้งหมดเป็นความผิดของริเวิร์นนะ หมอนั่นมันอ่อนแอจังเลยเนาะ ด่ามันเลยนะชอน ด่ามันเผื่อฉันด้วยนะ แต่อย่ามาด่าฉันเลย เอาล่ะ พวกมันออกมาไม่ได้จริงๆ พอลองมาคิดดูแล้ว ทำไมถึงมีร่องรอยความเสียหายอยู่ด้านบนของรังมังกรด้วยล่ะ เคยมีผู้บุกรุกคนอื่นนอกเหนือจากพวกเราด้วยหรอ เอ๊ะ นั่นมัน อะไรนะ พวกสปาตอยมันทะลุมาจากด้านบน อะไรนะ วิ่ง จะให้ไปที่ไหนเล่า พวกเราคง
อ้า วิ่งไปเถอะหน้า
ถ้างั้น ฮะ เอลริก นายจะทำอะไร นายไปก่อนได้เลยนะ เอลริก เฮ้ แก ไอ้บ้า เปิดประตูสีฟ้า เอลริก นายคือเอลริกใช่ป่ะ เจ็ดปีก่อน หลังจากเอลริกถูกพักการเรียน ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อชอน เนเรสเตอร์ มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ไปตายซะ ฉันบอกแล้วไง มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ไปตายซะ มาเป็นเพื่อน
ไปตายซะ
มาเป็น
ไปตายซะ
มา
ไปตายซะ ไปตายซะ
แต่ครั้งนี้ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะไฟ พวกเธอต้องมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะได้กลายเป็นนักเวทที่แท้จริง พวกเธอจะได้รับคะแนนตามลำดับที่พวกเธอมาถึง ดังนั้นอย่ามัวชักช้ากันนักล่ะ แต่ว่าถ้าพวกเธอใช้เวทมนต์ พวกเธอจะสอบตก เริ่มได้ ว้าว ดูเหมือนฉันจะวิ่งขึ้นเขามาได้ครึ่งทางแล้ว ฉันควรจะพาเอลริกวิ่งมากับฉันด้วยหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย แกก็ใช้เวทมนต์ช่วยให้ขึ้นมาได้ซะสิจะมาร้องโหยหวนน่ารำคาญทำไม ฉันไม่รู้ว่าเวลามันผ่านมานานแค่ไหนแล้วฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันคงจะตายไปแบบนี้สินะแต่ว่าถึงจะสอบตกก็เถอะหรือฉันควรใช้เวทมนต์ดีถ้าฉันสอบตกแล้วฉันจะมองหน้าพ่อได้ยังไงกันบ้าเอ้ย เฮ้ยเอริกอดทน อีกนิดนะฮ่า ฮ่านายไปก่อนได้เลยนะนายจะไปสายเพราะฉันแล้ว ฮึบเฮ้นายทำอะไรเนี่ยฉันบอกให้นายไปก่อนไง นายบอกว่านายอยากเป็นเพื่อนไม่ใช่หรอเอริกนาย ไปตายซะส่งไอเทมเวทมนต์ของบ้านนายมาให้ฉันเป็นการตอบแทนด้วย น้อยของแค่นี้ให้กันได้ใช่ป่ะก็พวกเราเป็นเพื่อนกันเน่ ไอ้บ้านี่แกพยายามจะปอกลอกเพื่อนตัวเองหรือไง โอ้ยถ้าฉันช่วยนายแล้วนายก็น่าจะให้รางวัลกันบ้างสิฟ้าว่าแต่ว่านะนายดูดีขึ้นเยอะเลยตอนผมนายเละๆแบบนี้เลิกทำผมตั้งกระบังแล้วเอาลงมาแบบนี้ดีกว่าน่าหุบปากตั้งกระบังคือเกียรติยศศักดิ์ศรีของฉันไฟ ไอ้บ้านี่ทั้งทั้งที่นายอ่อนแอกว่าฉันใครควรจะเป็นคนปกป้องใครกันแน่ฟ้าอ่าช่วยด้วย เอริกรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะขอให้คนในตระกูลฉันมาช่วยอย่างน้อยก็พ่อฉันดังนั้น ได้โปรดอย่าตายนะเว้ยขอบคุณนะชอนเพราะแบบนี้ไง ฉันถึงยอมปล่อยให้นายตกอยู่ในอันตรายไม่ได้แล้วก็ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เจอแล้ว อยู่นั่น ติดอาวุธ ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นตอบแทนตอนนี้พวกแกอยากลิ้มรสผลกรรมของพวกแกแบบไหนดีล่ะ ตอนที่แปด ปกติแล้วถ้ามีมานาก็จะสามารถใช้ไอเทมเวทมนต์ได้ปลดล็อก แต่ฉันจะใช้อายุขัยของฉันแทนมานาเอง ทั้งหมดนี่มันเป็นโจทย์ปัญหาของมังกร ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันว่าคำตอบมันก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วล่ะนะ หอกนี่คือกุญแจสำคัญ และก็เป็นคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้แน่นอน ถ้าฉันตอบผิดและจริงๆแล้วมันเป็นแค่เกมของใครบางคนเท่านั้น ฉันก็จะตายที่นี่ แต่ว่าฉันจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด เพราะฉันคือเมลวินเจอร์ อะไร เกิดอะไรขึ้น ใครกัน เขา เขามองมาที่ฉัน นี่มันมาน้ำมหาศาลเลย เป็นจอมเวทระดับแปดหรอ น่าจะสูงกว่านั้นอีกแฮะ นี่มัน อะไรนะ เขาเป็นคนที่ฆ่ามังกรงั้นหรอ เป็นเจ้าสินะ คนที่จะมาปลดปล่อยข้าออกจากผนึกที่น่าเบื่อหน่ายนี่ ภาชนะอันใหม่ของข้า เอาละมาเป็นหนึ่งเดียวกับข้า แล้วก็มาครองโลกมนุษย์ไปด้วยกัน เจ้ามนุษย์ ฮะ Demon King เมฟิสโตเฟลิส เจ้าจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับข้าที่นี่ อะไรนะ เดเด Demon King หรอ ใช่แน่ ถึงแม้ข้าได้ถูกผนึกพร้อมกับเจ้ามาเป็นพันๆปีแล้ว แต่ครั้งนี้มันจะต่างออกไป เพราะภาชนะที่ยิ่งใหญ่ ได้ปรากฏต่อหน้าข้าแล้ว อัก อา ยา ยา นี่ไม่ใช่โจทย์ปัญหาของมังกร แต่เป็นกับดักของ Demon King นี่ฉันจะมาตายที่นี่แบบนี้หรอ ฮ่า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 มานาของชัยแนกกำลังจะยิ่งทำให้ร่างกายของภาชนะแข็งแกร่งขึ้น บ้าเอ้ยคุณปู่กับสมาชิกตระกูลคนอื่นสละชีวิตของตัวเองเพื่อขับไล่พวกเดมอนในสงครามเดมอนครั้งใหญ่พ่อแม่ของฉันก็จากไปหลังจากนั้นแม้แต่ตระกูลก็ล่มสลายเหลือเพียงแค่พี่สาวคนโตกับฉันเท่านั้นราชวงศ์หอคอยเวทและตระกูลข้ารับใช้ต่างๆพวกเขาได้เปิดเผยความปรารถนาอันน่าขยะแขยงออกมาแม้แต่คนที่ฉันเชื่อใจและพึ่งพามากที่สุดก็พยายามเอาทุกอย่างไปจากพวกเรา แล้วพอพวกเราพยายามจะปกป้องมันคุณลุงคะได้โปรดพวกเราก็ถูกทอดทิ้ง ทุกคนทรยศหักหลังดูถูกตระกูลของเราสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ไม่มีเลยบ้าชะมัด ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะต้องรักษาโรคอุดตันแล้วก็ฟื้นฟูตระกูลขึ้นมาใหม่ให้ได้และทำให้ทุกคนที่กล้าหันหลังให้กับพวกเรา เสียใจ ไม่นะ ฉันยังไม่ทันได้เริ่มเลย มันจะจบแบบนี้ไม่ได้ เมลวิงเจอร์ จะไม่ถูกกลืนกินด้วยตัวตนอย่างแกหรอกไอ้ชั่ว ฉันหวังว่าเสียงของพวกเราจะไปถึงผู้สืบทอดในอนาคตสักวันหนึ่งนะ นี่มันพลังอะไร ฮะ ตรงนี้ตามที่เตรียมการเอาไว้เดมอนตนแรกจะถูกกลืนกิน ไม่มีทาง ต้องไม่ใช่แบบนี้ ตอนที่เก้า ตรงนี้ตามที่เตรียมการเอาไว้เดมอนตนแรกจะถูกกลืนกิน ไม่มีทาง ต้องไม่ใช่แบบนี้ ที่นี่ ที่ไหน เอ๊ะ คุณ เป็นใคร ทำไมรู้สึกคุ้นจังล่ะ พวกเราเป็นเพียงกลุ่มนักวิชาการที่กำลังไล่ล่าจุดสูงสุดของเวทมนต์ เสียงนี้มัน เสียงเดียวกับที่ได้ยินก่อนหน้านี้เลย อย่างไรก็ตาม เพราะความปรารถนาที่จะได้พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก พวกเดมอนจึงทำให้พวกเขาเสื่อมทรามลง และนำหายนะมาสู่โลกนี้ พวกเราผู้ซึ่งตระหนักถึงความผิดพลาดที่พวกเราได้ก่อขึ้น จึงต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง รวมถึงชดใช้ความผิดในอดีตของพวกเราด้วย พวกเราได้สร้างครอบครัวขึ้นมา ในโลกนี้ นั่น นั่นมัน เดมอนหรอ Demon King ใช่ไหม ไม่สิ Demon God ครอบครัวที่จะกำจัด demon อย่างสิ้นซาก การถอนรากถอนโคนพวก demon ทั้งหมดเป็นหน้าที่ของครอบครัวพวกเรา อย่างไรก็ตาม พวก demon ไม่มีทางหายไปอย่างถาวร และจะกลับมาอีกครั้งเสมอ พวก demon ต้องถูกกลืนกิน ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า และเพื่อจะให้เป็นอย่างนั้น พวกเราจะต้องไม่สูญสลายหายไป และสักวันหนึ่งในอนาคตอันไกลโพ้น ทายาทของพวกเราจะสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเราต่อไปอย่างสมบูรณ์ ระวัง อ้าว เฮ้อ เอ๊ะ ชอน อะไร นายร้องไห้หรอ ที่อะไร คิดว่าคนอย่างฉันจะร้องไห้เนี่ยนะ อีบ้า ทำไมต้องตื่นมาตอนนี้ด้วยฟ้า น่าอายชะมัด ฉันมั่นใจว่าเขากำลังร้องไห้อยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกน่านายจะร้องไห้ก็ได้นะ นายก็ร้องไห้ตอนอยู่ในรังมังกรด้วยเหมือนกันนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า แก เออ ขอโทษครับ เฮ้อ ยังไงก็เถอะ นายพาหน่วยกู้ภัยมาช่วยฉันสินะ ใช่แล้ว ไอ้เพื่อนเลว แต่ว่านะ ทำไมนายไม่ใช้เวทมนต์รักษาให้รอยฟกช้ำบนตัวของฉันมันหายไปล่ะ แทนที่จะเอาไข่มาให้ฉันประคบแบบนี้เนี่ย จงรู้สึกขอบคุณที่ฉันยังจะให้อะไรนายบ้างเถอะ ไอ้เพื่อนชั่ว จริงๆแล้ว นายก็เป็นถึงระดับผู้นำตระกูลอันสูงส่งเลยไม่ใช่หรอ ดังนั้น จะมาด่าเพื่อนว่าเลวอย่างนั้น ชั่วอย่างนี้ มันก็ออกจะอะไร สารเลว โอ้ อะไรหรอ เปล่านะ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไงก็เถอะ ถ้านายกล้าทำอะไรอันตรายอันตรายอีกแล้วก็นะ ฉันจะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ยืนขึ้นสิ ยืนทำไมอ่ะ หุบปากแล้วก็ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ ครับ นายท่าน นาย สูงขึ้นนี่ ลองดูในกระจกสิ เกิดอะไรขึ้น ร่างกายของฉันเปลี่ยนไปจริงๆหรอ มีบางอย่างเกิดขึ้นสินะ เกิดอะไรขึ้นในรังหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับมังกรล่ะ ขอโทษนะ ชอน แต่ฉันยังบอกนายไม่ได้ แหม ฉันจะบอกนายเป็นคนแรกเมื่อถึงเวลาก็แล้วกันนะ ชิก็ได้ เอลริก ฉันเข้าใจแหละว่านายคงกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง แต่ว่าเอาจริงดิ ไอ้เพื่อนชั่ว ไม่ยอมบอกอะไรเพื่อนตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะ อ่า ไม่เอาน่า อย่าเป็นแบบนี้เลยนะ ว่าแต่ว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับรังหรอ ครอบครัวของพวกเรากำลังดูแลให้อยู่ อ๋อ พวกเขาคงกำลังยุ่งกับการขุดสำรวจรังแน่เลย ไม่ใช่ พวกเขาแค่รักษาความปลอดภัยให้เฉยๆ จะได้ไม่มีใครเข้าไปยุ่งย่ามไง อะไรนะ ทำไมล่ะ เพราะมันเป็นของนาย คนที่ค้นพบมันไง พวกเขาจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้หรอก ว่ากันตามกฎหมายแล้ว รังมังกรจะเป็นของบุคคลที่ค้นพบมัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับโรงเรียนที่แข็งแกร่งที่จะได้รับสิทธิ์ในการขุดสำรวจมัน แหม ทั้งหอคอยเวท ทั้งโรงเรียน แทบจะบ้าคลั่งไปเลยล่ะ ตอนที่พยายามจะเข้าไปยุ่มย่ามในรังมังกรน่ะ เฮ้ย ท-ท- ทำไมนายมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นฟ้า ขอบคุณมากนะ ฉันมั่นใจว่าตระกูลเนเรสเตอร์ก็ต้องการสิทธิ์ในการขุดสำรวจด้วยเหมือนกัน แต่พวกเขาก็ยังทำแค่รักษาความปลอดภัยให้ เพื่อฉัน นายทำให้ฉันขนลุก ดังนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อย่ามาพูดอะไรน่าขนลุกแบบนั้นอีกนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าแหมตลกเหรอไอ้เพื่อนเลวขอบคุณที่ชมนะไอ้เพื่อนชั่ว เดี๋ยวก่อนบ้าจริงนี่ไม่ใช่เวลาจะมาทำแบบนี้นะไอ้แก่บารักน่าจะพยายามทำอะไรบางอย่างให้มันได้สิทธิ์การขุดสำรวจนี่นา มันกล้ามากที่พยายามจะฆ่าฉัน นายนี่นายกำลังวางแผนเรื่องบ้าๆอีกแล้วใช่ไหมนายมักจะสร้างปัญหาทุกครั้งเวลาที่นายยิ้มแบบนี้นะไฟ ชอนเพื่อนรักอย่านะไว้ ฉันอยากจะขอร้องอะไรหน่อยนะ ไม่ได้ยิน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  ช่วยปล่อยข่าวลือออกไปว่าฉันบาดเจ็บสาหัสใกล้ตายทีสิ ได้ยินเต็มสองรูหูเลย โรงพยาบาลเวทมนต์แห่งราชวงศ์เอ่อรบกวนช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมนักเรียนเอลริกเมวินเจอร์อยู่ในภาวะโคม่าซึ่งเป็นผลมาจากบาดแผลฉกรรจ์ที่เขาได้รับมาจากรังของมังกรครับดังนั้นผมคงต้องขอให้พวกคุณทุกคนออกไปจากที่นี่แล้วล่ะครับผมอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลจนถึงที่นี่แต่คุณกลับบอกให้ผมกลับไปเนี่ยนะแล้วสิทธิ์ในการขุดสำรวจล่ะคุณจะปล่อยรังมังกรไว้เฉยๆแบบนี้เนี่ยนะทำไมตระกูลเนเรสเตอร์ถึงต้องมาขวางทางเข้าโรงพยาบาลด้วยเฮ้ยพวกโง่เอ้ยโฆษกประจำตระกูลเนเรสเตอร์คานโดนิสได้โปรดพักผ่อนด้วยครับ เฮ้อ ยังไงก็เถอะทำไมนายไม่เลิกจ้องฉันแล้วก็มาเริ่มคุยกันหน่อยล่ะคิดจะจ้องฉันแบบนั้นอีกนานแค่ไหนไม่ทราบเมฟิสโต ทำไมเจ้าไม่แสดงความเคารพต่อ Demon King ที่อยู่ตรงหน้าเจ้าเลยล่ะ Demon King ผู้ยิ่งใหญ่ที่ผลักดันให้โลกเข้าสู่อันตรายและความโกลาหล เมฟิสโตเฟเลส แต่ว่าตอนนี้น่ะอืมฉันจะเรียกแกว่าเฟเลสก็แล้วกันแก อี ตอนนี้เขาหลงเหลือแค่วิญญาณชั่วร้ายเท่านั้นแหละ ตาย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 ก้อนสำลียังนวดได้แรงกว่านี้เลย